ครับวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับเช้านี้นะครับผมอันนี้เส้นหน้าโรงพยาบาลนะครับ ก็ท่วมไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในภายในโรงพยาบาลครับนี่ครับโรงพยาบาลครับ ท่วมครึ่งหนึ่งของโรงพยาบาลแล้วครับท่วมโซนอีกโซนหนึ่งอีกโซนหนึ่งมันจะสูงนะครับ ดูครับ อันนี้จะเป็นบ้านพักนะครับก็เริ่มปริ่มแล้วครับ น้ำดันขึ้นเรื่อยๆครับผม ครับ นี่ครับ หมู่บ้านน้ำบาลายเท่านี้พี่น้องเลย นี่ครับแล้วก็ พามาดูสถานการณ์เท่านี้ก็กำลังเริ่มเก็บข้าวเก็บของกันขึ้นที่สูงนะครับผม ก็น้ำมันดันขึ้นเรื่อยๆครับทีละสามเซนสี่เซนครับ เวิง โอ้ยเดี๋ยวรถดีคนนึงเดี๋ยวเว้ย ทีมงานครับ ทีมงานคุณภาพครับ รับเหมาทุกงานครับเนี่ย นี่ครับซอยเมื่อวานครับเมื่อวานท่วมถึงแค่ถังสีเหลืองครับวันนี้เต็มเลยครับ ก็ประมาณสิบห้าเซนได้ครับ บางจุดก็เกือบยี่สิบเซนนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าออกลำบากนิดหนึ่งนะครับนะครับ ไอ้จ๋าเปิดห้องยัง ไอ้จ๋าเปิดห้องแล้วบ่ อันนี้ก็โซนภายในโรงพยาบาลนะครับผมตัวนี้ก็น้ำขึ้นหมดแล้วครับ ครับน้ำขึ้นเรื่อยๆครับ เราก็จะไปเข้าไปยกของช่วยเขาก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ หลายอย่างครับ พวก เวชภัณฑ์พวกอะไรเนาะ ครับ อ่าเบิ่งทีมงานเขาครับทีมงานคุณภาพครับรับเหมาทุกงานครับเบาๆเบาๆเมื่อคืนเขานี่